เกิดอะไรขึ้นพี่น้อง มีอุบัติเหตุหรือเปล่า โอ้ โอ้ พระเจ้าจอร์จ เอาเข้าเต็มสีข้างเลยครับ เต็มสีข้างเลยพี่น้องเอ้ย เอา นี่แหละ มันแย่งกันเข้าแย่งกันออกเนาะ ขับรถก็ต้องมีน้ำใจนะครับ โดนเต็มๆเลยเมื่อกี้นี้ จอดดูไม่ได้ด้วยเรานะ ก็ว้าวุ่นกันเลยสิทีนี้ เรียบร้อยเลยครับ หนึ่งเคสผ่านไป รถมูลนิธิมาแล้ว รถฉุกเฉินมาแล้วครับ แอมบูเลนซ์ นี่ก็ โอ้ย เพิ่งถึงเลี่ยงเมืองสระบุรีนะครับ ปวดฉี่ ติดมากเลยนะครับ กำลังจะเดินทางกลับบ้านที่อุบล แต่จะไปแวะที่นางรองนะครับ ที่อู่ช่างต่อก่อน เดี๋ยวจะไปแวะดูรถพ่วงเสี่ยตินหน่อยครับ ว่าไปถึงไหนแล้ว ใกล้จะได้วิ่งอ้อยกับเขาแล้วหรือยัง เขาขนอ้อยกันจะหมดป่าอยู่แล้วครับ เสี่ยตินยังไม่ได้เอาไปขนอ้อยที่ไหนเลย โอ้ รถอ้อยเสี่ยติน รถอ้อยเสี่ยติน เดี๋ยวเราจะไปแวะนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะถึงนางรองกี่โมง ตอนแรกกะว่าจะถึงนางรองสักบ่าย 2 เพราะว่าผมออกจากกรุงเทพฯมาตอนเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้ว ยังไม่ถึงตัวเมืองสระบุรีเลยครับพี่น้อง รถติดคักหลาย โอ้ย นี่คันนี้ไหม รอ
มีตำรวจ
ผมว่าผมเตี้ยแล้วมันยังเตี้ยกว่าผมอีก ฮะ
มันจอดถ่า มีตำรวจ
โอ้ โอ้โห สวยครับ ดูชอปเปอร์คันนี้ครับ โอ้โห สายยก สายยก ยกแขนนะ <laughs> ยกแฮนด์ขึ้นสูง ตรงนี้เขาเจ้าเสียดหยังกันเนาะ คือขุดคือลอก ออกดีแท้ ตอนนี้แบบปวดฉี่มากเลย เที่ยวก่อนกลับบ้านก็ติด เที่ยวนี้กลับบ้านก็ติด มันยังไงเนี่ย โอ้ย โอ้ย ใกล้ถึงที่เลี้ยวแล้วล่ะครับ มันน่าจะติดกันตรงทางเลี้ยวนี่แหละ โอ้ ดูรถขนฟางดิ เขามองเห็นข้างหลังได้ไงวะเนี่ย
มีรถกระบะลากนี่
ดูครับ โหดแท้ ยางอะไหล่สองเส้นสามเส้นนะ คิดดูแล้ว โอ้ยดู โอ้ ดูดันครับดัน ดันอย่างเดียวมาตามตูดดูสิ โอ้โหแน่นอนมากเลย หลังนี่นะล้อครับ ควัน นี่ ไปชาติใดเนี่ย <laughs> โคตรเจ๋งเลยพี่น้อง ดูเต็มคาราเบล ของแท้ครับ สายเบรกจริงไงดูดิ เทิร์นกี่ชั้นแล้วเนี่ย ประมาณ โห จะกี่ก้อนดีแล้วเนี่ย เขาเทิร์นไปได้ไงเนี่ย ใครที่รู้บอกด้วยเลย ว่า ในการเทิร์นฟาง สำหรับรถที่ บรรทุกฟางไปส่งอย่างเงี้ย เขาเทิร์นกัน ได้เยอะขนาดไหนครับสำหรับรถแบบรถกระบะรถพ่วงแบบนี้ไหม
100 200
อุ้ยเกิน
500
น่าจะประมาณ500ก้อนนะ
เพราะว่าตรงกลางนี่มันเป็นอัน
โอ้โหยัดอ่ะ
กลมๆ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เอาง่ายๆว่า3แถวตรงกลางนี่ก็คือ15ก้อนแล้วครับ
มันเป็น มันเป็นอันกลมๆ
แล้วความยาวไปนู่นอีกล่ะ โอ้ย ใช้ได้หลายนี่ ประมาณ ผมคิดว่าน่าจะประมาณ500ก้อนได้นะเนี่ย เดี๋ยวสิว่ามันจะก้อนซะเนาะ เดี๋ยวพาไปดูจากด้านข้างครับ ว่าเราคำนวณกันดูคร่าวๆนะ คือเรายอมรับในความสามารถเขาได้พี่น้องเด้อ เนี่ยเบิ้งทั้งขางเนี่ยเอา นับขึ้นเลี่ยงขึ้นไปแต่ละแถวเอาเฉพาะทั้งขางนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ก้อนครับ แถวละ8ก้อน แล้วเรียงไปข้างหน้ากี่แถว เด้อพี่น้อง ไส้ในนี่15ก้อนนะนับ ไอ้ข้างล่างยังไม่นับข้างล่างยังไม่นับ
สี่
ข้างล่างน่าจะ1 2 3 4ก้อนอ่ะ ข้างล่างวางได้แถวละ4อู้ ดู วีโก้แชมป์ครับตัวลากไม่ใช่ว่าแชมป์ ไม่ใช่วีโก้แชมป์ด้วยโอ้สมาร์ทครับ สมาร์ทตัวแรกเลย ป้าตัว อันนี้เครื่องยนต์เก่า นี่นะครับ วิวขณะเดินทางก็จะประมาณนี้นะ ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูเลยถ่ายรถติดนี่แหละให้ดู เดินทางกลับ อุบลครับ แต่จะไปแวะก่อน ติดเหลือเกินพี่น้อง เนี่ยใกล้จะปีใหม่แล้ว ใครที่จะเดินทางกลับก็ใช้ความระมัดระวังเนาะ เมื่อกี้ก็โดนไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งคู่ครับ แต่ว่าต่างรุ่นเหลือเกิน ชกต่างคู่มากเลย ต่างแบบแบกน้ำหนักมากเลยคู่ชกนี่ เมื่อกี้เนี่ยเป็นยัง ฮอนด้า ฮอนด้าสปีด
แจ๊ส
แจ๊สอะ ฮอนด้าแจ๊สนะครับ ปะทะกับลูกพี่ใหญ่ครับผม โดนไปเรียบร้อยแล้ว นี่แหละเพราะว่ามันเป็นทางออกไง แต่รถเล็กอ่ะ จะตัดมาอยู่ทางหลัก ถามว่ารถอะไรผิดก็รถเล็กแหละครับ ผิดตัดหน้าเขา
เปลี่ยน
นี่วะอันนี้มันยาริส
นั่นมันแจ๊ส
แต่รู้ว่าเป็นฮอนด้าแต่ไม่รู้ว่าฮอนด้าอะไรไม่ได้มอง ไปเฮาพ้นสะพานนี่แหละข่อยจังสิได้เข้าห้องน้ำโอ้ยกระจกมองข้างเจ้าไหมแตกมุ่นอายะเลยโอ้โหผมต้องตีไฟเข้าแต่ตรงนี้แหละ เวรกรรมของข่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นทางร่วมครับโอ้ขอบคุณมากครับมิตซูบิชิคันเมื่อกี้คันกระจกแตกเมื่อกี้ให้ผมเข้า ขอบคุณหลายๆลูกพี่เพราะถ้าเขาปุ๊บผมก็ขามเล่นปั๊บรถแล้วพี่น้องเอ้ยขับรถมันก็ต้องใส่ไว้พริบน้ำครับอาศัยเร็วน้ำแน่จังหน่อยโอ้ติดหลายพี่น้องรถติดหลายครับสำหรับพี่ๆน้อง FC ที่เขามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำนะครับผมนะครับหลังปีใหม่เฮาพ้อกันอยู่บ้านกรวดเด้อพี่น้องก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดดอก ไม่แน่นะครับ เราก็มารอลุ้นว่าเสี่ยตินสิพาครอบครัวไปเที่ยวอุบลอีกมื้อใดคือกัน เสี่ยตินบอกติดใจแล้วอยากจะไปอีกแล้วไปเที่ยวอุบลเพิ่นว่า อากาศก็ดี แถมมีที่ให้เที่ยวพร้อม ไปเที่ยวอุบลต้องไปช่วงเทศกาลนะครับ มันถึงจะม่วนคึกคืนนะครับผมวันนี้เราขึ้นเลี้ยวขวาสระบุรีนะครับ ไปอีสานโรงพยาบาลมิตรภาพเมโทรเมโมเรียนเมโมเรียนไม่ใช่เมโทรนะครับเมโมเรียนมิตรภาพเมโมเรียนตรงนู้นก็โรงพยาบาลเกษมราษฎร์เอาไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเลี้ยวขวาสระบุรีแล้วขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม